ฮัลโหล มาครับวันนี้เรามาสุ่ม skin ใหม่กัน ผู้พิทักษ์แห่งอัคคี ลาวา Baldum อันนี้มันเป็นกิจกรรมแบบตู้หมุนนะ ซึ่งมันจำกัดอ่ะ คือมันจำกัดให้เรา หมุนห้าครั้งก็ได้ของรางวัลแล้วนะ ทีนี้เรามาดูกฎกติกามันก่อน ให้เลื่อนลงมาดูล่างสุดนะครับ มันจะบอกเปอร์เซ็นต์การได้ ของรางวัล ซึ่งไอ้อันที่พวก ไอ้พวกที่มันมีเปอร์เซ็นต์น้อยๆอ่ะ เราจะเสียคูปองเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะติ๊กไอ้พวกที่เปอร์เซ็นต์น้อยๆออกไป ก็ที่มันเขียนก็ ฮีโร่ skin ฮีโร่ rune level สาม แล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงนะครับ โอเค กลับมา โอเค ผมก็เลยติ๊ก ฮีโร่กับ skin ฮีโร่ออกไปสองอัน แล้วก็ skin ขั้นสูง อืม แล้วก็ rune นะครับ ทีนี้ของมันก็จะเหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะ ของราคาถูกเนี่ยมันก็จะมีกี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม โทรโคสี่ โอเค ของราคาถูกมีสี่ชิ้น แล้วก็ของราคากลางก็จะเหลือสองชิ้นนะครับ คือ rune กับ คัมภีร์ขั้นสูง เพราะฉะนั้นสี่ชิ้นแรกเนี่ยมันควรจะถูกมาก ชิ้นที่ห้าเนี่ยอาจจะแพงหน่อย แต่หลังจากชิ้นที่เจ็ดเนี่ยแพงแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้แค่ คือใครอยากได้แค่ Baldum เนี่ย ผมว่าสุ่มห้าครั้ง ทำแบบเนี้ยราคาคูปองถูกแน่นอน ตอนนี้ผมมี สามร้อยแปดสิบสาม คูปองนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าเราจะเสียกี่คูปอง ครั้งแรก ยี่สิบ คูปอง ปรับ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ ตกใจนะเว้ยแบบจะได้นาตยาตะกี้มันค้างอยู่ที่นาตยาเลยแบบ โอ้โห ตะกี้นี่ใจหายแวบเลยนะเนี่ย คือถ้า ถ้ายี่สิบคูปองแล้ว ได้นาตยานี่คือผม ยอมเลย ยอมไม่เอา Baldum ก็ได้นะ เพราะนาตยามันแรงกว่าไง เออโอเค ไม่เป็นไร เอามาหมุนกันต่อนะครับ รอบที่สอง ขึ้นมาสิบคูปองเองนะ ขึ้นมาแบบถูกมากเลย สามสิบคูปองอืม โอเค ลูกแก้ว ก็ตามสเต็ปนะครับ ได้พวกของเกลือถูกๆก่อน ครั้งที่สาม เอ้ย ก็ยังสามสิบคูปองอยู่นะ ดีจัง เอ้ย เกือบกดผิด ตะกี้ไปกด reset ป่ะเนี่ย ไม่ได้กดนะ โอเค เดี๋ยวไปเผลอกดปุ่ม reset นะ โอเค ได้เห็นนะคอผมรับรางวัลสองอันแรกอะอันนี้อ๋อบัตรเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค ผมพีกันสูง โอเค อ๋อ ครั้งนี้เริ่มแพงแล้ว หกสิบแปดคูปอง ปราบ โอ้โห โลนเหมือนเดิม เจ็ดสิบสามคูปอง ครั้งนี้เราจะได้ของแล้ว ซึ่งของเกลือก็เหลืออยู่สองอัน นอกนั้นเริ่มจะแรแล้ว โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้ของเกลืออีกแน่นอน นั่นไง ว่าแล้ว ตามสเต็ป โอเค ได้ Baldum โอ้ คูปองมันกระโดดไปที่ ร้อย แปดสิบหกเลยนะ อืม แพง ผมว่าถ้าใครจะสุ่มต่อ นาตาย่านี่อาจจะเสีย เยอะเหมือนกันนะนี่ เหลือกี่ช่องวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องเหรอ ห้าช่อง ตีไปช่องละห้าร้อยสอง พันสองพัน ผมว่าถ้าใครจะเอานาตาย่าน่าจะได้กดอีกประมาณสองพันห้านะ คิดว่า โอเค เราไปดู skin ใหม่ที่เราเพิ่งจะได้มาดีกว่า ไปครับ กดรับ ระบบ มัวได้มาแล้ว
Ah, my vigil shall never be broken.
เท่ อย่างเท่ เท่ไปไหนเนี่ยฮะ โอเค รับของที่เหลือนะครับผม อ่า ช่องนี้ก็เปิดเลย นาคอส เดี๋ยวเราไปดู ในตัวทดลองดีกว่าว่า skin นี้มันเท่แค่ไหน มันเป็น แทงใช่ไหม Baldum ใช่ดิ Baldum แทง ผมว่าผมมี Baldum นะนี่
Ah, Ah, tis time for feats of strength.
นี่ ร่างกันดีกว่าครับผมดูซิว่าจะคุ้มค่าราคาคูปองตะกี้เราเสียไม่เยอะนะใช่ไหม น่าจะประมาณเท่าไหร่วะ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบประมาณนี้มั้งน่าจะประมาณนี้ โอเคผมทำ โอเค ให้มันได้เอฟเฟกต์โอเค
A warrior's soul burns bright forever.
เข้ามาในเกมมันก็มองเห็นหน้า ตีทำได้ ฟาดไปฟาดโอ้ฟาดเป็นไฟนะครับ มาถ้า งัดกลับมา เอ้ย สวยงามนะครับ เดี๋ยวลองอันติเมตสิ
I do not bow to time.
ปุ๊บ โอ้โห อย่างที่ งัดมันกลับมา ไอ้ไอ้โอ้โห เทนแม่ง แข็งจริงว่ะ สุดยอดเลย อ๋อ
I am never alone.
แต่ผมยังไม่เห็นเอฟเฟกต์ถ้ามันชัดๆเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะ ลองกดหยุดให้เทนมัน ยืนเฉยๆแล้วกัน จะได้แบบดูท่ากันชัดๆกว่านี้นะครับ
I roam wherever I please.
เทนมา ยืนนั่นแหละไม่ต้องมา โอเค ท่าสอง ฟูฟู ท่าสองนี่ดูรุนแรงกว่าเดิมมากเลยนะ โอ้ย ผมว่าท่าสองเนี่ย อย่างเท่เลย ถ้างัดเรามีออร่าด้วยเนี่ย เอ๊ะทำไมไม่มีอ๋อหรือตะกี้มันมีออร่าก่อน ไม่ใช่ โอ้ <laughs> เหมือนไอติมโคนช็อกโกแลตเหมือนกัน โอ้โห first
First blood!
Ha ha! Well fought!
ผมว่าลาย ลายข้างหลังมันก็ดูดีนะลาวาลาวา ลาวาแมน แอดทิป เพื่อเพื่อ
These plains will once again be ours.
อ๋อ เนี่ยโอเคไม่เดินมา
Your team has destroyed a tower.
โอเค ขอจบการ
A warrior's soul burns bright
รีวิว skin ใหม่ Baldum เท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
forever.